ถ้าเธอหิวก็ไปกินข้าว แต่ถ้าหากเมื่อไรเธอเหงาให้มากินเราแทนก็ได้นะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ พบกับช่อง Aik09studio อีกเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับพี่ๆครับ รบกวนนะครับ คนละ1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม เริ่มเรื่องมานะครับ นางเอกของเราเนี่ยก็จะเป็นแม่บ้านนอนอยู่บนเตียง ไอ้ นอนรอให้สามีทำการบ้านเว้ย แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดสามีก็แม่งไม่ทำอะไรเลย อาบน้ำเสร็จแม่งก็หลับปุ้ย หารู้ไหมว่านางเอกเราต้องการ นางเอกก็เข้าใจแหละเนาะ เพราะสามีทำงานหนัก แล้วที่สำคัญคือนางเอกของเราก็ทำงานเช่นเดียวกัน เธอมาทำงานที่ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่ขายดีนะ คนเยอะ และที่สำคัญคือพนักงานแม่งผู้ชายหมดเลยเว้ย มีผู้หญิงคนเดียวคือนางเอกเรานี่แหละนะครับ แล้วก็เธอก็จะถูกพนักงานผู้ชายเนี่ยมักจะตำหนิว่าเธอเป็นคนซุ่มซ่ามทำงานไม่ค่อยเรียบร้อย เหมือนกับว่าใจเหม่อลอยไม่รู้คิดอะไรอยู่นั่นเอง ในร้านกาแฟแห่งนี้นะครับ ก็จะมีไอ้หนุ่มคนนี้ นี่แหละคือพระเอกของเรา ซึ่งพระเอกของเราก็เป็นสุภาพบุรุษนะ มันพยายามปกป้อง พยายามคอยช่วยเหลือ คือพูดง่ายๆแม่งมีน้ำใจกับนางเอก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไอ้พระเอกของเราเนี่ยแม่งหลงรักนางเอกอยู่เว้ย แล้วที่สำคัญคือ มันก็สังเกตเห็นว่านางเอกทำงานแบบเม่อๆ เหมือนมีเรื่องในใจเรื่องอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง วันนั้นตกเย็นมา พระเอกมันก็ได้ชวนนางเอกเนี่ยหลังเลิกงานเนาะมาดื่มกันหน่อยไหมซึ่งนางเอกก็โอเคดื่มก็ได้นิดๆหน่อยๆ แล้วทั้งคู่ก็ได้นั่งดื่มเบียร์ร่วมกัน แต่ในระหว่างที่ดื่มนั้นนะครับ พระเอกก็ได้พยายามถามนางเอกว่าตกลงเรื่องราวเป็นยังไง ทำไมช่วงนี้เธอมีอาการซึมๆเม่อๆใจเหม่อลอยทำงานผิดพลาดอยู่เรื่อย เธอมีปัญหากับสามีใช่เปล่า นางเอกก็ไม่ตอบเว้ย แต่พระเอกมันรู้ แล้วระหว่างที่ทั้งคู่ดื่มเบียร์กันไปนั้นก็อย่างว่าเลยนะคนมันกึ่มๆ อารมณ์มันก็พาไป แต่ฉากนี้ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งฉากต่อจากนี้สิ ยาวนะครับ พระเอกของเราเว้ยมันก็ได้พยายามเปิดศึกสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงใส่นางเอกแต่นางเอกก็ไม่ยอมเว้ยแล้วพอดูเวลาปั๊บเอ้ารถไฟหมดกลับบ้านไม่ได้ทำไงล่ะทีนี้ไอ้พระเอกมันก็เลยชวนนางเอกบอกเอาอย่างนี้ละกันคืนนี้ไปค้างที่โรงแรมด้วยกันฉันรับรองว่าไม่ทำอะไรเธอนางเอกก็มาเว้ยพอมาถึงปั๊บนางเอกก็โทรหาสามีปุ๊บบอกว่าวันนี้งานเยอะนะฉันทำโอทีอาจจะค้างบ้านเพื่อนเท่านั้นแหละครับพอมาอยู่ในห้อง2ต่อ2แสงไฟสลัวสลัวเพิ่งดื่มเบียร์มาด้วยพระเอกก็เปิดศึกสงครามดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงแรงทะลุทุกชุดเลยนะครับยาวไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้นางเอกของเราไม่ปฏิเสธครับจัดกันยาวพอวันรุ่งขึ้นเว้ยนางเอกก็มาทำงานปกติแต่คราวเนี้ยนางเอกมันดูเฮ้ยดูสดชื่นดูมีชีวิตชีวาดูไม่ซึมเว้ยแล้วมันก็พยายามแหมมองซ้ายมองขวาคือมันมองหาพระเอกอะแล้วมันก็สบตาแอบยิ้มให้กันเหมือนรักแรกพบเหมือนเด็กมัธยมอะนะที่แอบรักใครสักคนแล้วขอให้เดินผ่านห้องเขาก็ดีใจแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นางเอกมันก็รักพระเอกแล้วและมันก็ติดใจพระเอกแบบสุดๆเลยซึ่งทั้งคู่ก็ได้จัดกันแบบหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่แหละที่ทำงานที่โรงแรมที่บ้านจัดแม้กระทั่งแบบ เวลาที่ลูกค้ามานั่งกินกาแฟมันก็ไปแอบจัดกันเดี๋ยวไปหาดูตามวาร์ปที่ให้ไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับไปหาดูเลยตามวาร์ปที่ให้ไปรับรองดูจนเมื่อยมือเลยแหละแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ